คุณผู้ชมมีภาพที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ
มีทั้งทิ้งหมาและอีกอันนึงระทึกมาก คือหมาเนี่ยมันจมน้ำหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของเลยดีที่ไปตามจับช่วยเอาไว้
อืม
ถ้าลอยไปก็จะลอยไปตามน้ำ
ได้
ต้องเป็นเชือกมัด
โอ้ยเอาขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นพาไปหาหมอค่ะ ส่งโรงพยาบาล แล้วหมาเหมือนมันมันมันลอยคออยู่ในน้ำนาน
โอ้ดูสิ
บางช่วงน้ำก็เข้าปากเข้าจมูก
โอ้สลบเลยดูดิที่มันหมดหมดแรงจริงๆนะเนี่ยน้ำแรง
เพราะ ใช่พอไปถึงโรงพยาบาลจริงก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะ แต่ว่าอาการมันดีขึ้นแล้วค่ะ พอไปดูที่โรงพยาบาลนะ ลุกขึ้นมาได้เจอเจ้าของ
โอ้ยดูสิ
ไปอ้อนเจ้าของก่อนเลย เจ้าของมาเยี่ยมแล้ว
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเริ่มแล้วโอเค โอ้ยก็
รอดแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอมียาให้กินต่อนะ
ขอบคุณคุณหมอมาก
ก็จะเป็น ยาอันเดิมเหมือนเดิมของเขานะครับ ยานี้ห้ามกินพร้อมกับนมสัตว์กระดูกข้างในนะครับ กินวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้าพรุ่งนี้วันนี้หมอ
ชื่อเจ้าผักหวานค่ะ
จ๊ะเอ
ผักหวานปลอดภัยแล้ว คือเขาไม่ได้ทิ้งนะเจ้าผักหวานน่ะ
ครับ
คือเหมือนมันเดินแล้วตกลงไปตรงทางระบายน้ำล้นค่ะ
อืม ครับ
ที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร แล้วน้ำมันก็ไหลซัดอยู่แบบนั้นนะคะหมาก็พยายามตะเกียกตะกายค่ะ
อ๋อๆ
จนกระทั่งเกือบจะหมดแรง เขาก็หาวิธีช่วยกันสุดท้ายเหมือนมันก็รู้ว่าคนพยายามช่วย มันก็ลอยคอตะเกียกตะกายอยู่อย่างนั้น เขาก็เลยเอาเชือกไปคล้องขึ้นมาได้ พอขึ้นมาสลบเลยค่ะ เหมือนคนตะเกียกตะกายว่ายน้ำนานค่ะหมามันก็ลอยคออยู่อย่างนั้นนาน
อืม โอ้โฮดู
สุดท้ายก็เอาส่งคลินิกสัตว์นะคะ
อ๋อ
ผักหวานปลอดภัยแล้ว พอลุกขึ้นมาได้เจอหน้าเจ้าของ ไปอ้อนแล้วดูเกาะเหมือนเด็กน้อยเลยน่ะ
อ๋อดูสิ
ก็อยากจะให้อยากจะให้แม่อุ้มหน่อย ปลอดภัยแล้วเออ
โอ้แต่อีกตัวหนึ่งชะตากรรมเกือบไม่รอดเหมือนกันกวางปรากฏว่ามีชาวบ้านเขาไปเจอนี่คือที่บ้านนาดีคำสง่าในอำเภอบ้านดุงอุดรธานีถุงอะไรวะพอไปแงะแงะดูมันดิ้นคลุกคลักคลุกคลักอยู่ดูนะฮะ
ใจหมาคักบ่พี่น้องมึงดูเอาหมามาปล่อย จักไทบ้านได้ขี่มาเมื่อกี้นี่ ออกมาแม่เร็ว
พอแกะปากถุงออกมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเป็นหมาสีขาวน่าจะเป็นพันทางถูกมัดปากมัดขายัดกระสอบสภาพหมดแรงเหมือนกันกวางดูสิ
อ๋อ พอมัดขาแล้วมันเลยตะเกียกตะกายออกมาไม่ได้ไง
โอ้ แล้วดูนะฮะคือสงสารก็เลยช่วยออกมาได้และตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดเลยเขาบอกว่ากำลังตามหาตัวคนที่เอาหมาตัวนี้มาทิ้งดูโอ้ยแต่รอดแล้วนะลูกแล้วดูนะฮะ เกือบเกือบไปนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าไม่มีคนเห็นแล้วถูกยัดอยู่ในถุงกระสอบแบบนี้สักสองสามวันเผลอๆมีตายเลยนะ
อืม ค่ะ หายใจไม่ออกเนาะ
เออ คนก็ทำได้เนาะ
อืม อืม
อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ